พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมสำหรับย่างก้าวของข้าพระองค์ เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล
วันนี้เราก็มาดูต่อนะครับในพระธรรมกาลาเทียนะ บทที่สี่ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด อาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงอับราฮัม อีกแล้วนะครับ โดยยกตัวอย่าง ว่าอับราฮัมนั้นมีบุตรชายสองคน นะ คืออิชมาเอล กับอิสอัคนะอันนี้ก็มี background นะครับขออธิบาย background นิดหน่อยนิดหน่อยให้พวกเราเข้าใจ จากพระธรรมปฐมกาลนะครับคือพระเจ้าสัญญากับอับราฮัมว่าเขาจะมีลูกชาย นะเพราะอับราฮัมบอกว่าขออวยพรพระเจ้าบอกว่าจะอวยพรอับราฮัมอับราฮัมบอกว่ามีประโยชน์อะไรเพราะเขาไม่มีบุตรที่จะสืบมรดกเลยนะคงจะมรดกนี่คงตกเป็นของคนใช้คนเนี้ยที่สนิทกับอับราฮัมอยู่มาตั้งแต่เด็ก พระเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ ลูกชายที่เกิดจากเจ้าเนี่ย จะเป็นผู้รับมรดกไม่ใช่คนคนนี้นะ แล้วก็พระเจ้าสัญญาว่านะ อับราฮัมจะมีลูกนะเปลี่ยนชื่อเขาด้วยจากอับรามเป็นอับราฮัมบิดาของคน หลายชาติ ทีนี้ตอนที่พระเจ้าตรัสอับราฮัมเนี่ยอับราฮัมอายุเจ็ดสิบห้า อิสอัคอายุหกสิบห้า เพราะว่าเอ่อไม่ใช่นางซาราอายุหกสิบห้า คืออายุน้อยกว่าอับราฮัมสิบปี ก็ก็ดีใจแล้วก็รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่า ก็ ไม่มีสักที นะซาราเองซึ่งเป็นภรรยาก็รู้สึกแย่มากรู้สึกผิดมากว่า เขาทำไมจึงไม่สามารถ มีลูกให้กับอับราฮัมได้ อันนี้ผู้หญิงจะรู้สึกเป็นปมด้อยรู้สึกว่า ผิดมากเลยที่เขาไม่สามารถที่จะ มีลูกให้กับสามี ก็ยิ่งเวลาผ่านไปผ่านไปเขาก็รู้สึกไม่สบายใจจะทำยังไงดีนะเขาก็คิดไปคิดมาผ่านไปประมาณสิบปีนะครับตอนนั้นจากเจ็ดสิบห้าก็เป็นแปดสิบห้า แปดสิบหก โอ้รู้สึกว่ารอต่อไปไม่ไหวนะเดี๋ยวไม่มีโอกาสที่จะมีลูกแน่นอนแล้วเขาก็รู้ว่าตัวเขาเป็นหมันแล้วทำไงดีอ่ะ โอกาสเขามีลูกเนี่ยคงคงจะ หมดหวังแล้วล่ะเพราะตอนเป็นสาวยังไม่มีเลยตอนนี้ก็ เออ อายุทั้งเจ็ดสิบกว่าแล้วนะสำหรับซาราเนี่ยก็เลยมีความคิดเพราะสมัยนั้นเขาจะมีวิธีการก็คือว่าเมื่อตัวเองไม่มีลูกก็เอาคนใช้ นะซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย ให้ไปมีลูกกับสามีของตัวเอง แทน แล้วก็เพราะว่า ทาสเนี่ยเป็นสมบัติของนาย นะเพราะลูกที่เกิดมาก็เป็นสมบัติของนายด้วยเพราะฉะนั้น ถ้านางเองมีลูกไม่ได้ก็ต้องให้คนใช้ที่เป็นทาสเนี่ย ไปหลับนอนกับสามีเพื่อจะได้มีลูกแล้วลูกนั้นก็ถือว่าเป็นลูกของนาง คิดได้อย่างนี้ก็เลย ยกนางฮากาซึ่งเป็นหญิงชาวอียิปต์นะซึ่งยังอยู่ในวัยที่จะมีลูกได้ ก็ยกให้อับราฮัมอับราฮัมก็หลับนอนกับนาง แล้วก็ได้ผลนะครับปรากฏว่าฮากาก็ตั้งครรภ์ แล้วก็คลอดลูกชายคืออิชมาเอล นะคืออิชมาเอล อันนี้ เปาโลยกตัวอย่างว่าลูกคนนี้ เกิดตามธรรมดา คือเกิดตามวิธีการของธรรมชาติ ผ่านไป ประมาณสิบสามปี นะ ในที่สุด นางซาราก็ตั้งครรภ์ตามที่พระเจ้าสัญญาไว้ นะ ตอนนั้น อับราฮัมอายุเก้าสิบเก้านะ ซาราอายุแปดสิบเก้าก็ตั้งครรภ์พออีกปีหนึ่งปั๊บนางก็คลอดลูกชายคืออิสอัค นะแล้ว เปาโลก็ได้ยกมาตรงนี้ว่าอิสอัคเนี่ยคลอดตามพระสัญญาของพระเจ้า คือคลอดอย่างอัศจรรย์ นะตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้แต่ว่าอิชมาเอลเนี่ยคลอดตามวิธีการของมนุษย์นะตามเนื้อหนัง ตามธรรมชาติ แต่ของอิสอัคเนี่ยคลอดตามพระสัญญาของพระเจ้าอันนี้คือความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ เปาโลก็ได้ยกตัวอย่างว่านางฮากาเนี่ย เป็นเหมือนกับ พันธสัญญาเดิม นะพันธสัญญาเดิม ตรงนี้บอกนะฮะ เอ่อ แล้วก็ บอกว่าอิชมาเอลเนี่ยเป็นบุตรที่เกิดจากหญิงที่เป็นทาส ส่วนอิสอัคเนี่ยเกิดจากหญิงที่เป็นไทนะ แล้วก็ บอกว่าเออเนี่ยหญิงสองคนนั้น เปรียบเสมือนกับพันธสัญญาสองอย่าง คือพันธสัญญาเดิม ที่ภูเขาซีนายโดยพระบัญญัติที่พระเจ้าให้กับอับราฮัมให้กับโมเสสโทษให้กับโมเสสที่ภูเขาซีนาย ซึ่งเปรียบเสมือนกับนางฮากาซึ่งเป็นชาวอียิปต์นะ แล้วก็คลอดลูกเป็นทาสนะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็บอกว่าซึ่งตรงกับกรุงเยรูซาเล็มในปัจจุบัน ก็คือสมัยของ เปาโล เยรูซาเล็มเป็นศูนย์กลางของพระบัญญัติของพระเจ้า และชาวยิวที่นั่นก็พยายามได้ความชอบธรรมโดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ โดยใช้ความสามารถมนุษย์ โดยใช้เนื้อหนัง ก็เหมือนการเกิดของอิชมาเอล ก็ใช้ความสามารถของมนุษย์ วิธีการของมนุษย์ แผนการของมนุษย์นะครับ ก็เปรียบแบบนี้นะ แล้วก็บอกว่าโดยวิธีการแบบเนื้อหนังเนี่ย ก็บอกว่าคนในเมืองเยรูซาเล็มเนี่ยก็ยังเป็นทาสอยู่ นะ คือเป็น เป็นทาสของความผิดบาปนะ ที่ธรรมบัญญัติไม่สามารถปลดปล่อยให้หลุดพ้นได้นะ แต่ว่า เอ่อ ซาราเนี่ยเปรียบเสมือนกับเยรูซาเล็มที่อยู่เบื้องบนนะครับ คือสวรรค์เป็นไทย เป็นมารดาของเราทั้งหลาย คือเป็นมารดาของทุกคนที่เกิด เหนือธรรมชาติเกิดตามพระสัญญานะฮะ แล้วก็ อันนี้ยกตัวอย่างอิสยาห์นะครับ บทที่ ห้าสิบสี่นะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าจงชื่นชมยินดีเถิดโอหญิงหมันเอ๋ยผู้ไม่คลอดบุตรจงเปล่งเสียงโห่ร้องเจ้าผู้ไม่เจ็บครรภ์เพราะว่าบุตรของแม่ร้างก็ยังมีมากกว่าบุตรของหญิงที่อยู่กับสามีอันนี้คือคำเผยพระวจนะพูดถึงคนที่บังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ นะคนที่เกิดฝ่ายวิญญาณบังเกิดใหม่โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยจะมีมากกว่านะคนที่เกิดตามธรรมชาติตามพระบัญญัติ แล้วมันก็สำเร็จเป็นจริงแล้วนะครับ <laughs> ทุกวันนี้คนที่เกิดฝ่ายวิญญาณที่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้านะ สองพัน กว่าล้านนะครับ ส่วนพวกยิวนะซึ่งยังถือพระบัญญัติอยู่นี่นะครับ ก็ประมาณเนี่ยในอิสราเอลก็เก้าล้านนะ เก้าล้านห้า อยู่ที่ สหรัฐเนี่ย ผมไม่ทราบนะจำนวนเท่าไหร่อาจจะประมาณห้าล้านคนนะครับอยู่ที่นั่น ก็น้อยกว่าลูกที่เกิดฝ่ายวิญญาณซึ่งมีตั้ง สองพัน กว่าล้านทั่วโลกนะครับอันนี้ก็สำเร็จเป็นจริงแล้วนะ แล้วก็ เปาโลก็ได้ย้ำบอกว่าดูเถิด พี่น้องทั้งหลายเราเป็นบุตรแห่งพระพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัค ตรงนี้เป็นการย้ำนะครับให้เราได้รู้ว่าเราได้มาเป็น ลูก ของพระเจ้าตามพระสัญญา ไม่ใช่โดยวิธีการตามธรรมชาติ <coughs> แต่โดยพระสัญญาโดยความเชื่อนะเราบังเกิดฝ่ายวิญญาณนะครับขอบคุณพระเจ้า แล้วก็บอกว่า ในสมัยโน้นนะครับบุตรที่เกิดนะ ตามเนื้อหนังเนี่ยก็ได้ข่มเหง บุตรที่เกิดตาม พระวิญญาณนะ คือตามพระสัญญา ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน <coughs> ถ้าเราดูนะครับ ในปฐมกาลเนี่ยบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ เก้า ก็ได้บันทึกไว้นะครับว่าซาราเห็น อิชมาเอลเนี่ย ในนี้บันทึกว่า กำลังเล่นอยู่กับ อิสอัค นะแต่เปาโลได้ใช้คำว่าข่มเหงนะ บอกว่า ผู้ที่เกิดตามธรรมดาได้ข่มเหงผู้ที่เกิดตามพระวิญญาณฉันใดปัจจุบันก็เหมือนกันฉันนั้น ก็เล่นกันนะครับ พี่ อายุสิบสามนะห่างกันตอนนั้นก็คงจะ คิดว่า อิสอัคนี่คงจะ โตแล้วนะครับหย่านมแล้วนะอาจจะประมาณ หกเจ็ด ขวบเราไม่ทราบนะครับหย่านมไม่รู้อายุเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะ สี่ห้า ขวบนะ ก็บวกไปอีกสิบสามปีนะ ก็ อิชมาเอลก็ วัยรุ่นโตมากแล้วนะครับจะเป็นหนุ่มแล้วก็ไปเล่นกับน้องอาจจะแรงหน่อยนะฮะก็เลยทำให้ ซารานี้ไม่พอใจและบอกว่าให้ไล่ หญิงที่เป็นทาสนี้ไปเสียนะ เออเนี่ยจงไล่หญิงทาสกับบุตรของนางไปเสียเถิด เพราะว่าบุตรของหญิงทาสจะมารับมรดกร่วมกับบุตรของหญิงที่เป็นไทยไม่ได้ อันนี้คือหลักการ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เปาโลได้หยิบยกมาเป็นหลักการให้เห็นนะครับว่าผู้ที่จะรับมรดกตามพระสัญญาเนี่ย ก็ต้องเกิดโดยพระสัญญานะครับถ้าเกิดแบบวิธีการธรรมชาติ ก็เปรียบเหมือนพันธสัญญาเดิมโดยพระบัญญัติเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะรับมรดก ฝ่ายวิญญาณเยรูซาเล็มที่มาจากเบื้องบนได้ เพราะว่า เอ่อ เขาไม่ได้รับความชอบธรรม จากพระเจ้า โดยการทำตามพระบัญญัติ ทำไมไม่ได้รับเพราะเขาทำไม่ครบถ้วน คือได้รับเหมือนกันนะครับถ้าทำครบถ้วน แต่ว่า มันยากมากที่เราจะทำได้ครบถ้วนได้ตลอดเวลาโดยไม่บกพร่องเลย เพราะฉะนั้นสรุปก็คือไม่มีทางนะครับที่จะทำได้นะ แล้วก็ เปาโลก็เลยเน้นณตรงนี้นะครับว่าให้เราชื่นชมยินดีเพราะว่าเราเป็นบุตรของหญิงที่เป็นไทย หมายถึงว่าเราเกิด ตามพระสัญญาของพระเจ้า ให้เรามั่นใจนะแล้วก็ อันนี้คือข้อสรุปนะครับของจารย์เปาโลที่ ยกขึ้นมาเพื่อจะสอน คริสเตียนที่กาลาเทีย บอกว่าการเกิดโดยความเชื่อในพระเยซูเนี่ยเป็นการเกิดตามพระสัญญาของพระเจ้านะ ซึ่งมันเหนือกว่า การเกิดในฝ่ายเนื้อหนัง นะครับ ที่เอ่อเขาเรียกว่าพวกยิวพยายามจะยึดพระบัญญัติ แต่ตรงนี้มีเกร็ดนิดหน่อยนะครับที่ผมอยากจะ เขาเรียกว่า เอ่อให้พี่น้องได้รับทราบ คือสำหรับ คนอิสลาม เขาถือว่าผู้ที่จะสืบเชื้อสายของ อับราฮัมเนี่ยไม่ใช่อิสอัค แต่เป็นอิชมาเอล เพราะเขายึดว่าอิชมาเอลเนี่ยเป็นบุตรคนโต นะจึงได้รับสิทธิบุตรหัวปีจะต้องเป็นตัวแทนของอับราฮัมไม่ใช่อิสอัคเพราะอิสอัคนี่เอ่อเกิดทีหลัง จากอิชมาเอลถึงสิบสามปี นะ แล้วตอนที่เข้าสุนัต นะอิชมาเอลนี่ก็เข้าสุนัต อิสอัคเข้าสุนัตตอนคลอดหลังจากคลอดแปด แปดวันก็เข้าสุนัต นะเข้าสุนัตตามที่พระเจ้าสั่งไว้ นะ แล้วอิชมาเอลตอนนั้นอายุสิบสาม ก็เลยเข้าสุนัตเพราะฉะนั้นอิสลามจะเข้าสุนัตตอนอายุสิบสาม ยิวจะเข้าสุนัตเด็กผู้ชายตอนแปดวัน นะอันนี้คือความแตกต่างนะครับแล้วทาง อิสลามเนี่ยก็ยึดทางอิชมาเอลเนี่ยเป็นสาย มาและถือว่า สืบเชื้อสายตาม เขาเรียก มรดกแห่งพันธสัญญาของอับราฮัมนะเขาถือว่ามาทางสาย อิชมาเอล ไม่ใช่สายอิสอัค แต่คนยิวก็ถือว่าเป็นสายอิสอัคเพราะพระคัมภีร์บอกว่า อิสอัคเนี่ย ก็คือผู้ที่จะรับมรดกแล้วอิชมาเอลก็ถูกขับไล่ออกไป และอิสอัคก็ได้ครอบครอง ทั้งหมดของอับราฮัมนะ ตามตามที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้จริงๆนะครับอันนี้คือ เอ่อความแตกต่างนะครับที่จะชี้ให้เรา ได้เข้าใจณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว นั่นคือพื้นฐานทางด้านศาสนศาสตร์ในความเข้าใจ เพื่อทำให้ชาวกาลาเทียมั่นใจว่าสิ่งที่เปาโลสอนนี่มันถูกต้อง นะถูกต้องตามความจริงแห่งข่าวประเสริฐ เขาควรจะยืนจัดอยู่ในจุดยืนที่ถูกต้อง ไม่ควรจะไขว้เขว แล้วก็กลับไป หลงทางออกไป ไปในทางของพระบัญญัติ ซึ่งจะนำนำให้เขาเนี่ยพลาดจากความจริงที่สำคัญของข่าวประเสริฐ หลังจากนั้นในบทที่ห้า จารย์เปาโลก็พูดถึง หลักการปฏิบัติบทที่ห้าบทที่หกของกาลาเทียเนี่ยเป็นหลักการดำเนินชีวิต ในฐานะที่เป็น ลูกแห่งพระสัญญา เราได้เชื่อในพระเยซูแล้วเนี่ยเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ก็ในบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบห้านะครับหัวข้อคือว่าตั้งมั่นอยู่ในเสรีภาพ นี่คือหัวข้อนะครับ คือ โดยเริ่มต้น เปาโลก็บอกว่าทั้งทั้งหมดที่อธิบายมาเนี่ยก็สรุปได้ว่าพระเยซูคริสต์ ได้ปลดปล่อยเราที่เชื่อในพระองค์เนี่ยให้เป็นไท ให้เป็นอิสระแล้วจากการเป็นทาสของความบาป โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้านะเพื่อเราจะได้มีเสรีภาพในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะฉะนั้นให้ตั้งมั่นคงอยู่ให้ยึดมั่นในเสรีภาพนั้น อย่ากลับไปสู่การเป็นทาส นะโดยอาศัยกำลังของเนื้อหนังอย่ากลับไปเป็นทาสโดยอาศัยธรรมบัญญัติ นะเพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นจะไม่สามารถปลดปล่อยให้หลุดพ้น จากบาปได้นะ ผู้ที่จะปลดปล่อยเราให้พ้นจากบาปได้เนี่ยคือพระเยซูคริสต์เจ้าโดยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนี้เปาโลได้อธิบายในสองโครินธ์บทที่สามนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหนเสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่นเห็นไหมครับเสรีภาพที่พระคริสต์ประทานแก่เราเนี่ยมาโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเข้ามาอยู่ภายในเราเพื่อจะปลดปล่อยเราให้หลุดพ้นจากพันธนาการของความบาปนะที่มาโดยอำนาจของเนื้อหนัง เพื่อเราจะได้หลุดเป็นไทเป็นอิสระนะ แล้วก็บอกว่าเราไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว ผ้าคลุมหน้านี้ก็คืออะไรครับคือหลักศาสนาหลักธรรมบัญญัติต่างๆพระคัมภีร์เดิมพันธสัญญาเดิมมา มาปิดบังตาแล้วก็มองไม่เห็นพระสิริของพระเจ้า เราจึงได้แลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไป เป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไปเช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ นี่คือเสรีภาพที่เปาโลได้พูดถึงในกาลาเทียเสรีภาพในพระพระเยซูคริสต์เจ้า การที่เราจเจริญเติบโตขึ้นได้เนี่ยเราต้องมีเสรีภาพเราต้องมีพื้นที่ในการขยาย นะ แต่ถ้าเรากลับไปอยู่ในกรอบของพระบัญญัติเราจะโดนล็อกเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ ผูกมัดเราจะไม่สามารถเติบโตขึ้นสู่ความไพบูลย์ในพระเยซูคริสต์เจ้า อันนี้คือสิ่งที่เปาโลพยายามอธิบายนะเพื่อให้ คริสเตียนที่กาลาเทียได้เข้าใจว่าเขากำลังถูกชักจูงเขากำลังถูกล่อลวงให้กลับไปติดคุกว่านะนะพระเยซูปลดปล่อยมาจากคุกแล้วอย่ากลับเข้าคุกไปอีกนะหลุดมาแล้วเพราะฉะนั้นให้ยึดมั่นไว้ นี่สำคัญมากนะครับ อันนี้หลายคนก็ยังขาดความเข้าใจนะ เหมือนที่เปาโลได้บอกแล้วท่านเริ่มต้นมาดีแล้วเริ่มต้นโดยพระวิญญาณแล้วทำไมจะไปจบลงด้วยเนื้อหนังอีก ก็เดิมก็ ใช้กำลังเนื้อหนังดำเนินชีวิตก็แพ้มาตลอด แล้วมาเชื่อพระเยซูก็ได้รับการปลดปล่อยมีชัยชนะขอบคุณพระเจ้า อ้าวแล้วทำไมจะกลับไปแบบเดิมอีกอ่ะจะกลับไปหาเนื้อหนังเพื่อจะเอาเนื้อหนังตัวเองมาสู้กับบาปและคิดว่าจะชนะ ไม่มีทาง ไม่มีทางแล้วครับนะ แล้วก็ อันนี้สำคัญมากนะครับเราต้องเข้าใจนะเปาโลได้ตักเตือนอย่างหนักแน่นนะครับ บอกว่า ถ้าพวกเขาเนี่ย ไปตามคำชักจูงของพวกยิวที่มาจากเยรูซาเล็มนี่นะ ไปรับพิธีเข้าสุนัตเพื่อจะไปเข้ารีตเป็นยิว นะเพื่อว่าจะได้สมบูรณ์ในความรอดนี่นะ นะ เขาจำเป็นถ้าเขาเข้าไปพิธีเข้าสุนัตเนี่ย เขาจะต้อง ผูกพันตัวเองกับธรรมบัญญัติ นั่นแสดงว่าเขาเลือก เห็นไหมฮะเขาแสดงนั่นแสดงว่าเขาเลือกที่จะปฏิบัติตามพระบัญญัติเพื่อจะได้ความชอบธรรม และถ้าเขาเลือกอย่างนั้นเขาต้องปฏิบัติตามธรรมบัญญัติทุกข้อ โอ้ ซึ่ง มันไม่มีทางที่จะทำได้อยู่แล้วพวกยิวเนี่ย ขนาดได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสที่ภูเขาซีนายนะ ได้ยินเลยด้วยหูได้เห็นโอ้โหเรียกว่า มีบันทึกว่าเขากลัวจนตัวสั่นแล้วมาหาโมเสสบอกว่าวันหลังไม่ต้องให้พระเจ้ามาตรัสโดยตรงเขาจะตายเอาหัวใจจะวายพระเจ้าจะตรัสอะไรเขาก็กรุณาตรัสผ่านโมเสสแล้วกันให้โมเสสมาแจ้งเขาจะเชื่อฟังทุกอย่างเลยเขาจะไม่ดื้ออีกแล้วเข็ดลาบเข็ด เข็ดจนตายไม่เอาแล้วนะเขาจะไม่ดื้อเขาจะเชื่อฟัง พี่น้องไปอ่านนะครับ ผ่านไปไม่นาน โมเสสขึ้นไปบนภูเขาไปรับบัญญัติสิบประการ สี่สิบวันต่อมาสร้างลูกวัวทองคำ โอ้ยเก๊กเสียมนะกุ้มใจมากนะ นี่แหละครับคือมนุษย์นะฮะ ถ้าเราอาศัยเนื้อหนังเนี่ย ไม่มีทางเนี่ย ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยนะ แล้วเปาโลก็ย้ำเลยนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าเขาเลือกแบบนั้นเนี่ย การตายของพระคริสต์ก็จะไม่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาอีกต่อไปโอ้นี่คำรุนแรงมากเลยนะนะ นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าเขาได้เลือกที่จะเดินออกจากร่มพระคุณของพระเจ้าเพื่อจะเข้าไปอยู่ในพระบัญญัติของพระเจ้า เขาได้ออกจากพันธสัญญาใหม่เข้าไปสู่พันธสัญญาเดิม นะ พวกเขาเลือกที่จะลงเรือลำเดียวกันกับพวกยิว นะ คือไม่ได้รับประโยชน์จากข่าวประเสริฐอย่างที่ผมเรียนพี่น้องแล้วนะครับ ยิวส่วนใหญ่ในโลกทุกวันนี้ยังไม่ได้รับประโยชน์จากการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้ายังไม่ได้รับประโยชน์จากข่าวประเสริฐขณะที่พวกเรารับพระพรเป็นลูกพระเจ้ารับพระวิญญาณในมากมายฟื้นฟูเยอะแยะ ไปดูพวกยิวนะครับส่วนใหญ่ไม่ได้รับไม่ได้รับความรอดไม่ได้รับพระวิญญาณเขายังพยายามปฏิบัติตามพระบัญญัติ อย่างที่ผม ขอย้ำอีกทีหนึ่ง อิสราเอลมีชาวยิวอยู่เก้าล้านห้าแสนคน เชื่อพระเยซูเนี่ย ผมเข้าใจว่าไม่เกิน สองหมื่น นะไม่เกิน สองหมื่น คน น้อยมาก นะครับ ก็เลยไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาเลือก ที่จะได้ความชอบธรรมด้วยการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ถ้าเลือกเส้นนั้น ก็หลุดจากพระคุณ นี่เปาโลย้ำชัดเจนเลยนะครับ เปาโลใช้คำรุนแรงว่าพวกเขาก็ขาดจากพระคริสต์ โอ้ ก็คือว่า เราเป็นคนต่างชาติ นะเออถ้าเราเกิดมาเป็นยิวก็ไม่ว่านะครับเราก็ก็เป็นยิวอยู่แล้วนะครับเข้าสุนัตถือวันสะบาโตวันเสาร์อะไรก็ว่าไปสัตว์มลทินสัตว์สะอาดต่างๆตามธรรมเนียมเปาโลก็เป็นยิวนะครับ เขาเกิดในในในขนบธรรมเนียมประเพณียิวในธรรมบัญญัติ แต่เขารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ใช่ทางแห่งความรอดเขาจึงมาเชื่อในพระเยซู แต่เวลานี้พวกยิวที่เชื่อพระเยซูกำลังมาโน้มน้าวพวกต่างชาติให้กลับไปเป็นยิว แล้วพวกต่างชาติกำลังไขว้เขวงงงอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะเพราะพวกนั้นขู่ว่าถ้าไม่เข้าสุนัตจะไม่รอด นะเปาโลบอกว่าถ้าเข้าไปสุถ้าไปเข้าสุนัตสิไม่รอด <laughs> เปาโลบอกเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับพวกเขาจะขาดจากพระคริสต์หมายถึงเขาจะสูญเสียความรอดในพระเยซูไปนั่นเองนี่แหละครับที่ทำให้เปาโลร้อนใจ รีบเขียนจดหมายแล้วเปาโลก็ รุนแรงชัดเจนมากนะ คือ ให้รู้เลยว่า ความชอบธรรมของพระเจ้าเนี่ยมนุษย์จะได้รับเนี่ยโดยความเชื่อ เปาโลย้ำในโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบเจ็ด เริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อผู้ชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ ถ้าเขาละทิ้งนะ บางคนบอก อาจารย์ ก็ผสมประสานสิก็เหยียบเรือสองแคมเอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยนะครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับถ้าเหยียบเรือสองแคมแล้วพี่น้องจะจบลงตรงไหนก็จบลง <laughs> ลงในน้ำสิครับ มันไม่ได้ครับเราต้องเลือก กาลาเทียเขาจะต้องเลือกครับเขาจะยืนอยู่ในร่มพระคุณ ของพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้า หรือเขาจะเลือกกลับไปสู่ทางของพระบัญญัติซึ่งพวกยิวก็ยึดอันนี้มาจนทุกวันนี้คืนนี้ผมก็ยังพูดกับพี่น้องเนี่ยยิวส่วนใหญ่ยังยึดในพระบัญญัติ ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่รอด เพราะเขา อาศัย ว่าต้องสร้างความรอดขึ้นด้วยความชอบธรรมที่เขาจะทำขึ้นมาเองตาม ธรรมบัญญัติ ไม่มีทางสำเร็จได้เลย เพราะฉะนั้น เปาโลก็เลยบอกว่า ต้องยึดความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเอาไว้เท่านั้น นะซึ่งจะทำให้เราบังเกิดโดยพระวิญญาณและเรากำลังรอคอย ที่จะเข้าสู่ความบริสุทธิ์และความชอบธรรมอันบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราจากโลกนี้ไป หรือเมื่อ พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา แน่นอนเข้าสู่ความบริบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นในในขณะที่เรายังอาศัยอยู่ใน กายเรือนดินนี่นะครับ เพราะว่าเรามีธรรมชาติบาป ที่ต่อสู้กันอยู่ข้างในนี้แต่เราพึ่งพระวิญญาณและเรากำลังเดินหน้าไปด้วยความหวังใจอย่างเต็มเปี่ยมในพระคุณของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้น <coughs> มันเป็นคนละทาง คือต้องเลือกนะครับ เหมือนพระเยซูตรัสทางแคบ ทางกว้าง เดินกับพระเยซูก็คือเดินในทางแคบเดินโดยความเชื่อ นะความชอบธรรมมาโดยความเชื่อ แต่ถ้าไม่เลือกทางนี้ ก็คือ ก็ไปทางกว้าง บางคนบอกอาจารย์ก็วิ่งไปทางแคบแล้วเสร็จแล้วก็วิ่งมาทางกว้างแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา มันไม่ได้ครับต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง เมื่อมาทางพระเยซูคริสต์ ก็คือทางแห่งความเชื่อ และจะต้องยึดในเส้นทางนี้ไปจนถึง จุดหมายปลายทางคือชีวิตนิรันดร์ความรอดในแผ่นดินของพระเจ้า
เล่าเรื่องพระคัมภีร์ Bible Story กับศาสนาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุล